พร้อมนะพร้อมนะ
อาเบียด
มึงอะถือ
วางเลยครับ บอกให้ใช่ ห้องขาห้องขาห้องขา
กันกลับมายืนนี่ไหนใกล้กันนะ
ฮะวางเลยดิ ไม่ใช่กูไอ้ฟังเพลงไม่เพลง ฮะเนี่ยนี่ฟุตซอลนี่มันฟุตบอลเนี่ย มันต้องวาง
โอ้โหแอร์กูต้องบิน กันห้องนี่
ก็ ห้อน
กูต้องมาบินให้ แม่งมองเห็น
มาแล้ว
นี่แหละ ขึ้นจะไหนนี่ เอามันเอาขึ้นจะไหนนี่
ต้องกดตรงนี้พี่
การ มันจะสูงไปเหรอ
เดิน
โทรศัพท์บีไปไหนนะอ๋อครับ เข้าสู่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตีนฮ้อน
มานี่นะมายืนยืนใกล้ๆยืนมายืนใกล้
เนี่ย
เนี่ยนะโอ้โห เอออีแนวเอ กลางอีนะกันเออ อีเออ
กูเหนื่อยจังวะ เตี้ยบนหน้าขอขอทายแล้ว ฮ้อนตี
กันบ่ฮ้อนนะกะ ปีฮ้อน ยืนของมึง
หาหาตรงผมเลย
มาพี่มาเอออีอีหน่อยเออ
อ้ายคำเกมชนะ เตะเตะต่างจริงๆเราก็ต้องไปวอร์ม
ให้กะ
นี่ไง นี่เดี๋ยวยังว่าเปลี่ยน โอ้ยยัง
เฮ้ยแข่งบแข่งทีมตัวห้องบ่เหนียวกันจะอีวะ
แข่งแข่งตรงห้องโน้นเนี่ย
เออเดี๋ยวลืมไง
กิจกรรมที่เริ่มพูดเลย